สวัสดีครับ FC ผู้ติดตาม ช่องมือปราบสัตว์นรก Channel วันนี้ก็จะมีธรรมะของ พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวัน อำเภอ พรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ในเรื่องดีไม่ดีอยู่ที่ใจเรานะครับ ดีไม่ดีอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเราคิดดี ก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าเรามองในทางที่ดี ใจเราก็จะรู้สึกดี ถ้ากำลังใจดี สิ่งเลวร้ายก็จะคลี่คลายเป็นดี สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการในทางที่ดีด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ จบแล้ว